วันพุธขี้เถ้าที่สองมีนาคมสองพันยี่สิบสองหัวข้อผู้รับใช้ของพระเจ้าข้อพระคัมภีร์พระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อสองถึงข้อสามกไก่ข้อสี่และข้อหกกล่าวว่า เพราะท่านเจริญขึ้นเฉพาะพระพักตร์พระองค์อย่างต้นอ่อนและเหมือนรากที่แตกหน่อมาจากพื้นดินแห้งแล้งท่านไม่มีความงามหรือความสง่าที่จะให้พวกเรามองดูและไม่มีรูปลักษณ์ซึ่งจะให้เราพึงปรารถนาท่านถูกดูหมิ่นและถูกทอดทิ้งเป็นคนที่รับความเจ็บปวดและคุ้นเคยกับความทุกข์ยากและเป็นดั่งผู้ซึ่งคนทั้งหลายหันหน้าหนีแน่ทีเดียวท่านแบกความเจ็บไข้ของพวกเราและหอบความเจ็บปวดของเราไปกระนั้นพวกเรายังคิดว่าที่ท่านถูกตีคือถูกพระเจ้าทรงโบยตีและข่มใจเราทุกคนหลงทางไปเหมือนแกะต่างคนต่างหันไปตามทางของตนเอง และพระยาเวห์ทรงวางความผิดบาปของเราทุกคนลงบนตัวท่าน ข้อความเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของบทเพลงแห่งความทุกข์ลำบากของผู้รับใช้ของพระเจ้าที่โด่งดังจากอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามพระเจ้าทรงให้นิมิตกับอิสยาห์เกี่ยวกับลักษณะท่าทางของพระเยซูและวิธีการที่พระองค์จะทรงช่วยประชากรของพระเจ้าให้รอดพ้นจากอำนาจของความชั่วพระเยซูไม่ใช่สิ่งที่ผู้คนกำลังคาดหวังในสายพระเนตรของพระเจ้าพระองค์เป็นเหมือนรากที่แตกออกมาจากพื้นดินแห้งแล้งหรือเราอาจพูดว่าพระองค์เป็นเหมือนน้ำเย็นที่ใช้ดื่มในวันอากาศร้อนแต่สำหรับเรานะหรือพระองค์ไม่ใช่สิ่งพิเศษ ดังนั้นเราจึงเพิกเฉยต่อพระองค์ปฏิเสธพระองค์ทรยศพระองค์และฆ่าพระองค์บนกางเขนเราคิดว่านั่นคือจุดจบของพระองค์ใครเล่าจะคาดเดาถึงการเป็นขึ้นมาจากความตายได้ อิสยาห์คาดเดาได้บัดนี้เราจึงชื่นชมยินดีเพราะในที่สุดเราเข้าใจว่าพระเยซูทรงรับแบกบาปของเราและทรงรับเอาความทุกข์และความเศร้าโศกของเราไว้บนหลังของพระองค์พระองค์คือพระเจ้าผู้อยู่ในสภาพของเนื้อหนังที่เสด็จมาในแบบของผู้รับใช้เพื่อมอบชีวิตให้กับเราซึ่งเป็นชีวิตที่ยั่งยืนนิรันดร์ คำอธิษฐาน พระเจ้าที่รักโปรดประทานจิตใจที่เชื่อวางใจในพระองค์ให้กับข้าพระองค์ด้วยเถิด อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน